สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู ชุดเกรดแล้วก็บดอัด อีกหนึ่งชุดนะครับที่มีเกรดเดอร์เข้าประจำการใหม่คุณผู้ชม กับทีมงานบริษัท โจเซ็งค้าไม้นะครับ ไม่มั่นใจว่าตอนนี้เป็นหจก.หรือว่าบจก.นะครับ แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นบจก.แล้วนะครับ อ่า ก็ ค่อนข้างที่จะเร่งงานนะครับ นี่เป็นเกรเดอร์แล้วก็ชุดบดอัดนะครับ XCMG โอ้ S X S หนึ่งหนึ่งสาม นี่คือ <coughs> Caterpillar ซี เอส สิบ จี ซี มีแต่ของใหม่ตัวนี้ โอ้ รหัส ซี เอส สิบ นะครับ ไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมที่ผมมาตามถ่ายนี่ก็คือ XCMG GR สองสองศูนย์ ขีด ห้า ที เออ ไดนาแพ็ก ซี พี สองเจ็ดห้า แล้วก็จะเป็น ไดนาแพ็ก ซี เอ สองห้าศูนย์ โอ้ บันเทิงเลยครับคุณผู้ชมงานนี้ บันเทิง บันเทิง ไดนาแพ็คครับ ไดนาแพ็คแพ็คคู่คุณผู้ชม เสร็จภารกิจจากงานปูยางมะตอยก็มาบดอัดถนนคุณผู้ชม เจ้า อาร์ อาร์ หนึ่งสี่ อ่ากำลังมาครับ ตอนนี้เป็นเกรเดอร์ขนาด สิบเจ็ด ตันคุณผู้ชม สิบเจ็ด ตันนะครับ ใหม่แกะกล่องลงงานแรกนะคุณผู้ชม นี่คืองานแรกของเขาเลยนะครับ เจ้า เอ็ม จี สิบสอง คุณผู้ชม มอเตอร์เกรเดอร์จากค่าย XCMG สองร้อยยี่สิบ แรงม้านะตัวนี้ สวัสดีครับผม โอ้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลวัตต์ครับ สิบเจ็ด ตัน อ่า สองร้อยยี่สิบ พลังม้า ปกติจะถ่ายกันบ่อยนะครับ ก็จะเป็น ซี เอส หนึ่งหนึ่ง จี ซี นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น ซี เอส สิบ จี ซี นะครับ ซี เอส หนึ่งศูนย์ วี อาร์ ขีดยี่สิบสอง แต่จริงๆก็ คือตัวเดียวกันนะครับ ซี เอส สิบ กับ ซี เอส สิบเอ็ด คุณผู้ชม ก็ผมว่าน่าจะต่างกันแค่ ในเรื่องของเวทนะครับ อ้าว วี อาร์ ยี่สิบห้า XCMG โอ ซี อาร์ ไม่มั่นใจว่าความหมายคืออะไร แปลมาจากตัวไหน อ้าว คุณผู้ชมนี่คือรุ่นเก่าเก่าในตำนานนะครับ น่าจะเป็น แบรนด์ ซาไกหรือเปล่า ไม่เห็นแบรนด์นะครับ รถบด เก้าล้อนะครับ เก้าล้อ อืม โอ้ เครื่องจักรนี่ก็ หกคันเลยนะครับ ในแปลงเดียวกัน หกคันในแปลงเดียวกันคุณผู้ชม อ่า มาแบบไม่รอเพื่อนเลยครับ เก้าล้อ เสียดายคุณผู้ชมตอนที่เขาตีโลขึ้นเคินกองไว้ ไม่ได้มาถ่ายนะครับ น่าจะมันนะ เพราะว่าจะได้เห็นกำลังนะครับ ตอนนี้เขาเกรดปูคุณผู้ชม ก็เป็นงานเกรดปูก็อาจจะ ไม่ได้เข็นกำลังมากนะครับ โอ้รถบดเก้าล้อรุ่นเก่านี่มี โซ่ชุดขับแค่ชุดเดียว เอ๊ปกติเห็นแต่สองชุดนะครับ แต่ว่าทรงเขาใหญ่ดีนะครับ XCMG รถบด รถบดนี่ก็ใหม่แกะกล่องโรงงานแรกเหมือนกันคุณผู้ชม เจ้า ซี เอส สิบ ก็งานแรกนะ เอา เปิดกระจกโชว์ความหล่อหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> โอ้เท่าแก่มาตรวจงานบ่เนี่ย โอ้ รถ เซล XCMG ยังไง ไม่มั่นใจ เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อย ตั้งโอ้ รถเซลป่ะ โอ้ เซล XCMG โอ้คุณผู้ชมเดี๋ยว ไปแล้วบ่เซล อ้าว รถบดหายไปไหนอีกสองคันนี่ น่าจะ ย้ายหน้างาน อ่าไปบดอัดชุดอื่นอีกนะครับอ้าว <coughs> เจ้า วี อาร์ ยี่สิบสอง ใช้เดียวเลย โอ้ มาแล้วคุณผู้ชม มาท่าพิสดารเลยครับ โอ้ อ่ะ เกรดปูชั้นใหม่ก็ต้องมี หน่วยบริการความชุ่มฉ่ำหน่อยคุณผู้ชม Water Service รดน้ำครับ มาสเปรย์น้ำ ก็ หลายๆคนนะครับก็อาจจะสงสัยว่าทำไมรถบด ประเภทนี้ทำไมถึงไม่ค่อยมีตู้แอร์กันนะครับ เหมือนตู้แอร์มันจะพังไวหรือเปล่าคุณผู้ชม เพราะว่ามันอยู่กับงานที่แบบว่าสั่นสะเทือนเนี่ย อ้าว ดับเบิลยู ที สิบ ครับ <laughs> ไปเลย เออคุณผู้ชมครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจเรื่องใบเกรดนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็น สิบสี่ ฟุตหรือเปล่านะครับ แต่ดูทรงเหมือนจะเป็น สิบสอง ฟุตนะครับ เออนะ ผมมีความรู้สึกว่ามันจะเป็น สิบสอง ฟุต เอาโอเคคุณผู้ชม ก็จัดให้ชม สิบสอง สิบสาม นาทีไป เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ คลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ชุดบดอัด XCMG นะครับ ก็เป็นตอนที่สองนะครับ ลืมบอกไปแม่ตอนต้นคลิปนี่ลืมบอกไปว่าเป็นตอนที่สอง ช่วงอำเภอทรายมูลจะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอกุดชุมนะครับ จังหวัดยโสธรครับ เจอกันใหม่นะครับ ลาละครับ